โอเคครับมาวันนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับเพราะว่าเอาจริงคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมใช้เวลาทำกับมันเยอะสุดๆนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยในแต่ละคลิปผมจะใช้เวลากับการเตรียมข้อมูลค่อนข้างเยอะและอีกส่วนหนึ่งที่ใช้เวลาเยอะเนี่ยคือการเลือกข้อดีแล้วก็ข้อเสียมาพูดนะครับเพราะว่าสไตล์ช่องเราเนี่ยจะพยายามหยิบข้อดีแค่แบบสามข้อนะครับแล้วก็ข้อเสียสักสามข้อนะครับหยิบข้อที่มัน Impact มากจริงๆเอาข้อที่แบบคนดูฟังไปแล้วได้ประโยชน์เอาไปคิดต่อได้นะครับแต่ว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยผมพยายามหาข้อดีที่ Impact เยอะๆแล้วก็ข้อเสียที่ Impact เยอะๆเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับเอาจริงหุ้นตัวนี้ผมอาจจะไม่หยิบมาทำเป็นคลิปด้วยซ้ำนะครับแต่ที่ผมหยิบหุ้นตัวนี้มาทำเนี่ยมีสองเหตุผลนะครับอ่ะหุ้นตัวของ YUM นะครับ YUM นะซึ่งหนึ่งในเหตุผลเนี่ยก็คือมีน้องคนหนึ่งนะครับขอหุ้นตัวนี้เข้ามาเยอะมากๆนะครับไม่ใช่ว่าคนขอเยอะนะแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งขอเข้ามาเยอะคือถ้าเกิดว่าคุณลองไปย้อนดูคลิปในช่องเราเนี่ยคุณจะเห็นว่าอ่ะมันก็มีคนส่วนใหญ่เนี่ยขอหุ้นกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นพวกหุ้นฝั่งเทคนะครับหุ้นอวกาศหุ้นควอนตัม เอ ไอ อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าจะมีน้องคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์บ่อยนะครับว่าแบบเออพี่ครับขอหุ้น YUM หน่อยขอหุ้น YUM หน่อยนะครับซึ่งเอาจริงอ่ะเขาขอมาจนผมรู้สึกผิดนะครับว่าเฮ้ยเขาขอมาบ่อยขนาดนี้ทำไมผมถึงยังไม่ทำให้เขาสักทีนะครับผมก็เลยโอเคงั้นวันนี้เรามาทำให้เขาดีกว่านะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือตอนนี้เราเปิดรายการใหม่นะครับเป็นรายการที่จะเปรียบเทียบหุ้นนะครับตาตามรายไตรมาสนะครับเช่นแบบว่าล่าสุดเนี่ยเราก็ทำตัวของอ่า Microsoft เทียบกับ Google แล้วก็ Amazon ไปก็จะเป็น Set เอ ไอ Data Center ไปใช่ไหมครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทำเป็นตัวของ Visa เทียบกับ Mastercard นะครับก็จะเป็น Financial Network ไปอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอยากทำเนี่ยคือกลุ่มหุ้น ร้านอาหารนะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยพอเราลองไปย้อนดูนะครับมีหุ้นร้านอาหารแค่น่าจะหุ้นตัวเดียวเองมั้งที่ผมเคยทำไปก็คือ McDonald's นะครับเป็นหุ้นในพอร์ตช่องเราด้วยเนาะผมก็เลยคิดว่าเออการที่ทำคลิปนี้เนี่ยอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีนอกจากที่จะไปตอบโจทย์น้องคนนั้นแล้วเนี่ยก็คือการที่ในอนาคตถ้าเกิดว่าเรามาอัปเดตพวกรายไตรมาสอะไรพวกเนี้ยในกลุ่มของร้านอาหารก็จะได้มีตัวของ YUM เนี่ยไปเป็นคู่เปรียบเทียบกับ McDonald's ด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะมาดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียของหุ้นของเรานะครับเราจะมาทำความรู้จักน้อง YUM กันสักเล็กน้อยนะครับตัวยำเนี่ยเอาจริงๆเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเขาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดว่า เค เอฟ ซี Pizza Hut Taco Bell อะไรพวกนี้เราจะคุ้นชื่อแน่นอนนะครับซึ่งสามร้านเนี้ยก็เป็นร้านอาหารที่มีสาขาในไทยค่อนข้างเยอะนะ Taco Bell เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยแต่ เค เอฟ ซี เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของไทยแน่นอนไม่มั่นใจว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งไม่ก็เบอร์สองสลับกับ McDonald's นะครับในเรื่องของจำนวนสาขาร้านอาหารนะครับแต่ว่าก็มีอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ของเขานะครับเป็นแบรนด์ เบอร์เกอร์ผมจำชื่อแบรนด์เขาไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งตัว Yum เนี่ยก็จะทำธุรกิจโดยการหาเงินจากแบรนด์ร้านอาหาร สี่ แบรนด์นี้เลยนะครับ แต่ว่าลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นการขายแฟรนไชส์มากกว่าที่จะขยายสาขาเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในวิธีทำธุรกิจของร้านอาหารที่แตกต่างจากร้านธรรมดาทั่วไปที่อาจจะโอเค เน้นจ้างงานขยายสาขาเอง จ้างงานขยายสาขาเองนะครับ หรือว่าอ่ะอีกแปลกๆอีกคนหนึ่งก็อย่างเช่น แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ เนี่ยก็จะเน้นหารายได้จากการให้เช่านะครับ ก็คือไปลงทุนอสังหาสร้างตึกขึ้นมา แล้วก็ขายแฟรนไชส์พร้อมปล่อยเช่า ก็จะแต่ละคนก็จะมีท่าที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวของ Yum เนี่ยก็จะเข้าใจไม่ค่อยยากนะครับ ก็คือขายแฟรนไชส์นะครับใน สี่ แบรนด์หลักของเขาก็คือ เค เอฟ ซี Pizza Hut Taco Bell แล้วก็เบอร์เกอร์ของเขาอะนะครับอ่ะมาทีนี้เนี่ยเรามาดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ Yum กันดีกว่านะครับ ซึ่งข้อดีข้อแรกของ Yum เนี่ยก็คือเรื่องของแฟรนไชส์ครับ อ่ะไอเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่มากนะครับลองเรามาดูงบกำไรขาดทุนของเขาก่อน อันนี้ผมให้คุณตั้งข้อสังเกตเลยนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยธุรกิจร้านอาหารเอาตามตรงนะครับเป็นธุรกิจที่ผมมองว่าไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับซึ่งหนึ่งในจุดที่ทำให้ธุรกิจร้านอาหารมันไม่ดีเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องว่าบริหารจัดการยากแล้วนะบางคนเนี่ยผมเคยได้ยินในพอดแคสต์นะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเกลียดใครเนี่ยให้บอกให้เขาไปทำร้านอาหารนะครับเพราะว่าปัญหามึงเยอะมากนะครับแค่คุณจัดการพนักงานให้ได้เนี่ยก็ยากแล้วนะครับอีกเรื่องนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลองมาดูพวก งบการเงินของร้านอาหารนะครับคุณจะเห็นว่าตัวอัตรากำไรของเขาเนี่ยจะไม่ได้สูงมากนะครับโดยเฉลี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราลองไปเทียบนะครับอย่างคู่แข่ง เค เอฟ ซี ก็ได้นะครับจริงๆ เค เอฟ ซี มันไม่ได้มีคู่แข่งมากขนาดนั้นนะเอาเป็นแบบ Wingstop แล้วกันนะครับ Wingstop เนี่ยก็เป็นร้านขายไก่ทอดที่ค่อนข้างดังที่อเมริกานะครับ Wingstop เนี่ยมี margin ณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเวลา Wingstop ขายไก่ทอดหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็จะมีกำไรเข้าเขาประมาณสัก สิบเจ็ด บาทนะครับซึ่งแอบต่ำกว่าตัวของ Yum นิดหน่อยนะครับ Yum เนี่ยจะมี margin นะครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าด้วยซ้ำนะครับอ่ะอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบบฟาสต์ฟู้ดนะครับเช่น Wendy Wendy เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฟาสต์ฟู้ดที่ค่อนข้างดังในอเมริกานะครับแต่ว่าไม่มีในไทยเนาะจริงๆเนี่ยเขามีที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับตอนนั้นไปญี่ปุ่นก็ไปเจอ Wendy มาเหมือนกันอร่อยแล้วลองไปกินได้นะครับ Wendy เนี่ยมี margin นะครับอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะพวกร้านอาหารเนี่ยจริงๆรายกำไรมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ เค เอฟ ซี ไอ้ตัว Yum เนี่ยนะครับ เขาเปลี่ยนวิธีทำการทำธุรกิจ โดยการขายแฟรนไชส์แทน แทนที่จะแทนที่แบบจะต้องมานั่งลุ้นว่า เอ้ย วันนี้ฉันขายอาหารได้เท่าไหร่นะครับ หรือว่าเออ ปีนี้กระแสร้านฉันมา ปีหน้าจะเจ๊งหรือยัง อย่างในไทยเนี่ยคุณจะเห็นมาเยอะมากนะครับว่าพวกเทรนด์ร้านอาหารกระแสเนี่ยจะเยอะนะครับ อย่างโอจูสอะไรเงี้ย ปีที่แล้วก็มาแหละนะครับ พวกร้านเครื่องดื่มและพวกนี้ก็เป็นกระแสค่อนข้างเยอะ เปิดไป สาม เดือน หก เดือน ปปีต่อมาก็ขายแบบไม่ค่อยดีก็มีเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของ เค เอฟ ซี หรือว่าตัว YUM เนี่ยนะครับ ด้วยความที่เขาเน้นขายแฟรนไชส์ปุ๊บเนี่ย รายได้ของเขานะครับ ก็เลยมาจากแฟรนไชส์นะครับ เช่น รายได้มาจากก้อนแรกที่ขายแฟรนไชส์ ขายปุ๊บเนี่ยเขาได้เงินมาละ เป็นก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้เงินจาก royalty royalty fee นะครับ ลูกค้าอ่ะคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ย ซื้อไปปุ๊บ ขายอาหารได้ก็ต้องแบ่งเงินให้ตัว YUM แม่เขานะครับ หรือว่าลูกค้าเนี่ยซื้อแฟรนไชส์ไปแล้ว แต่ว่าไปเช่าตึกของ เค เอฟ ซี เช่าตึกของ YUM เพิ่มด้วยอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นรายได้ค่าเช่าเพิ่มเติมให้กับตัวของ YUM ไปนะครับ ด้วยความที่มันบิดวิธีการทำร้านอาหารของเขาไปปุ๊บเนี่ย มันเลยทำให้ ตัวของกำไรของ YUM เนี่ย มันก็จะดูดีกว่าค่าเฉลี่ยร้านอาหารอื่นๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปดูนะครับ ลองมาดูที่งบตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นพวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย คุณจะเห็นว่าเทรนด์กำไรของไอตัว YUM เนี่ย มันแอบดีขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะ เอส จี แอนด์ เอ ด้วยนะครับ ถามว่าตัวเนี้ยมันมีผลอะไรนะครับ คือ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยมันจะเป็นพวกค่าแอดมิน ค่าการตลาดอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยที่มันลดลงนะครับ เขาบอกว่ามันลดลงจากที่การที่ YUM เนี่ยมันลดจำนวนค่าจำนวนหัวคนนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะจำนวนพนักงานนะครับ YUM เนี่ยเขาลดพนักงานลงแล้วก็แทนที่ด้วยเทคโนโลยี ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าฟังแบบนี้มันก็ค่อนข้าง sad นิดนึงสำหรับเราที่เป็นคนทำงานนะครับ แบบเอ้าเนี่ยเทรนด์ถ้าเกิดคุณลองติดตามข่าวนะก็จะเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีเทรนด์ที่จะลดพนักงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เอาพวก เอ ไอ เทคโนโลยีมาทดแทนใช่ไหมแต่ว่าในมุมของผู้ถือหุ้นเนี่ยโอเค เราก็ต้องยอมรับว่าการที่เขาลดคนเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้บริษัทเนี่ยมีกำไรมากขึ้นจริงๆนะครับ เราไม่ได้พูดว่าแบบเอ้ยแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เอาเป็นว่านะตอนนี้เนี่ยบริษัทไหนที่ลดต้นทุนคนนะครับ มันก็มีทิศทางกำไรที่ดีขึ้น นะครับ โดยเฉพาะตัว YUM เนี่ยก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเวลาคุณไปสาขาเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าบางสาขาเนี่ยก็มีพนักงานหน้าร้านที่น้อยลง เอาตู้กดเมนูเนี่ยมาทดแทนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่แฟรนไชส์เนี่ยทำให้ YUM ค่อนข้างได้เปรียบร้านอาหารอื่นคือเรื่องของ CAPEX นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองมาดูกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องงบอากระแสเงินสดของเขานะครับ ผมใส่เป็นข้อดีข้อสองเลยนะนะครับ CAPEX ของ YUM เนี่ยคุณจะเห็นว่ามัน ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ทั้งที่จริงๆเนี่ยสาขาของร้านอาหารภายใต้ YUM เนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งแฟรนไชส์ของ เค เอฟ ซี แฟรนไชส์ของ Taco Bell ใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยความที่ผมใช้คำว่าแฟรนไชส์ปุ๊บเนี่ยมันทำให้หลายๆครั้งเนี่ยลูกค้าที่มาซื้อแฟรนไชส์ของ YUM เนี่ยต้องเป็นคนไปลงทุนเอง นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าร้านอาหารที่ขยายสาขาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะต้องมีภาระในการอัปเกรดร้านเก่าๆตกแต่งร้านเก่าๆให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ต้องลงทุนร้านใหม่ๆเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณไปดูงบการเงินธุรกิจร้านอาหารที่มันโตเร็วๆนะครับตัวเลข CAPEX เนี่ยจะเด้งมาไวมากนะครับซึ่งข้อเสียของมันเนี่ยคือถ้าเกิดว่ารายได้คุณตามไม่ทันนะครับคุณอาจจะต้องไปกู้มาก็ได้นะครับหรือว่าอย่างตัว YUM อย่างเงี้ยอ่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคุณลองดูนะครับ YUM เนี่ยเขาจะใช้เงินเนี่ยไปกับการจ่ายปันผลแล้วก็ซื้อหุ้นคืนค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่า YUM ต้องลงทุนสร้างสาขาเองไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะครับเงินตรงนี้มันจะมาเบียดส่วนที่เป็นปันผลไปเบียดส่วนที่ซื้อหุ้นคืนนะครับทำให้ในอนาคตเนี่ย YUM อาจจะจ่ายปันผลได้ไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าอาจจะซื้อหุ้นคืนได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยการที่ YUM นะครับขายแฟรนไชส์เยอะนะครับทำให้ CAPEX เขาเนี่ย ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากนะครับเขาเลยเหลือเงินโดยส่วนใหญ่เนี่ยไปซื้อหุ้นคืนได้แล้วก็เหลือเงินส่วนใหญ่ไปจ่ายเงินปันผลได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาสืบเนื่องต่อกันมาเลยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปหาพวก report ฝรั่งอ่านนะครับเขาอาจจะไม่ได้เขียนว่า CAPEX โดยตรงแต่เขาอาจจะใช้คำว่า asset light นะครับอ่าซึ่งคำว่า asset light เนี่ยมันก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับคำนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปดูสินทรัพย์ของตัว YUM เนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่าเออเขาก็ไม่ได้มีสินทรัพย์อะไรมากเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไปหนักพวก property นะครับก็คือพวกอสังหาเนาะอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่าอ่าสินทรัพย์ที่ไปกองอยู่ในคำว่า other asset นะครับซึ่งพอถ้าเกิดว่าเราไปแกะดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นพวกสินทรัพย์สิทธิการเช่าสิทธิการใช้อะไรพวกนี้เนาะซึ่งหลังๆเนี่ยก็จะแสดงว่าตัวของ เค เอฟ ซี ตัว YUM พวกนี้ไม่ได้มีภาระอะไรที่ต้องดูแลมากนะครับก็คือแบรนด์เขาแข็งแรงแล้วก็ขายแฟรนไชส์กินเงินไปต่างจากธุรกิจร้านอาหารอื่นที่จะต้องมีภาระในการดูแลแต่ละสาขาของตัวเองถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะขยายสาขาเยอะๆนะครับอ่ะซึ่ง ต่อเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาดูไอ้แผ่นนี้ใหม่นะครับแผ่นนี้เนี่ยคือแผ่นที่โชว์สินทรัพย์ของตัว YUM ใช่ไหมครับซึ่งหลังๆเนี่ยสินทรัพย์นะครับมันจะมีสองก้อนเนาะก้อนแรกเนี่ยคือสินทรัพย์ที่หมุนไวๆนะครับสินทรัพย์ที่หมุนไวๆเนี่ยเราจะเรียกว่า current asset นะครับสินทรัพย์อีกก้อนเนี่ยคือสินทรัพย์ที่แบบอาจจะหมุนช้าหน่อยคำว่าหมุนช้าอะไรครับคือแบบถ้าเกิดว่าเรามีสินทรัพย์ชิ้นเนี้ยจะขายเปลี่ยนมาเป็นเงินสดเนี่ยก็อาจจะขายค่อนข้างยากนะครับเช่นเครื่องจักรอุปกรณ์อาคารอะไรพวกนี้ก็จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนนะครับ non current asset ซึ่ง ตัวที่ผมอยากให้คุณโฟกัสนะครับคือ current asset ถึงแม้ว่าตัว YUM เนี่ยจะมี current asset น้อยก็ตาม ถามว่าทำไมครับ อันนี้คือจุดเด่นของมันครับ คือในส่วนของ inventory ครับ อ่า inventory เนี่ยแปลว่าสินค้าคงคลังนะครับ ภาษาไทยเนี่ยก็คือแบบสต็อกสินค้านะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังแล้วในหุ้น Nike นะครับ แต่ว่าในหุ้นร้านอาหารเนี่ยสต็อกสินค้าเนี่ยเป็นตัวเลขที่ให้ความสำคัญมากกว่าหุ้นอย่าง Nike อีกนะครับสำหรับผมนะ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าสต็อกสินค้าของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันก็คืออาหาร ซึ่งไอตัวอาหารเนี่ยมัน control ยากมากนะครับ อย่างสมมุติว่าคุณเป็นธุรกิจ Ford อ่ะผมเคยทำหุ้น Ford ไว้นะครับ หุ้นรถยนต์เนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับ Inventory เหมือนกัน เพราะว่ารถเนี่ยมันมีอายุของมันนะครับ ยิ่งคุณผลิตมาแล้วคุณขายไม่ได้เนี่ยรถมันก็เก่าไปเรื่อยๆนะครับ คุณผลิตมาแล้วคู่แข่งออกแบรนด์ใหม่ ออกยี่ห้อใหม่ ออกรุ่นใหม่มานะครับ หรือว่าบริษัทตัวเองออกรุ่นใหม่เนี่ยสต็อกตัวเองก็กลายเป็น dead stock ละขายยากถูกไหมครับ แบรนด์แฟชั่นนะครับยิ่งเปลี่ยนไวกว่ารถยนต์อีกถูกไหมครับ ก็บริหารยาก แต่ธุรกิจร้านอาหารน่ะมันยากกว่าตรงที่มันเป็นของสดนะครับ มันเป็นของสดแปลว่าสต็อกของคุณอ่ะมันมีวันหมดอายุ มันจะไม่เหมือนสต็อกของโคคาโคล่านะครับที่เป็นแบบหัวเชื้ออะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้อายุมันอยู่ได้เยอะ Inventory จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ซึ่งอันนั้นถ้าผมจำไม่ผิด ผมบอกว่าหนึ่งในข้อดีของโค้กเนี่ยคือเรื่อง Inventory ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับร้านอาหารเนี่ย Inventory ถ้าเกิดว่าคุณมีเยอะมากเกินไปนะ มันอาจจะทำให้เป็นภาระที่ใหญ่มากๆของร้านอาหาร บางร้านเนี่ยเจ๊งเพราะว่าไม่สามารถบริหารสต็อกได้ก็มีนะครับ ใครทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าคุณเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับพวกสต็อกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองมาดูของ YUM เนี่ยคุณจะแบบงงนะครับว่าเอ้าพี่เมื่อกี้พี่บอกว่า Inventory เนี่ยเป็นปัญหาทำไมมันไม่เห็นมี Inventory ในงบการเงินของ YUM เลย น่าสนใจไหมครับอ่าถามว่าทำไมครับ ย้อนกลับไปที่คำว่าแฟรนไชส์นะครับ การที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ยคือเขาขายสิทธิ์นะครับในการใช้ชื่อนั้นให้กับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเลยนะครับ แปลว่าตัวของ เค เอฟ ซี ตัวของ YUM เองเนี่ยเขาไม่ต้องแบกสต็อกนะครับเขาไม่ต้องแบกพวกของสดอาหารสดผักเนื้อไก่ไม่ต้องนะครับ พวกเนี้ยเป็นภาระของแฟรนไชส์ทั้งหมดเลยนะครับทำให้เวลาคุณมาดูงบการเงินแม่ของตัว YUM เนี่ยมันจะไม่มีภาระตัวของ Inventory นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเลยมองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งมากๆของ YUM สินทรัพย์ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มีน้อยก็อาจจะแปลว่าภาระน้อยนะครับ จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือการที่ไปซื้อหุ้นคืนมาด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็สินทรัพย์มีนิดหน่อยที่เป็นอาคารนะครับ ซึ่งโอเคมันก็ดีกว่าที่จะมีสินทรัพย์เป็นพวกของสดถูกไหม อาคารเนี่ยถือไปมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของสดเนี่ยผมให้ไม่เกินเดือนหนึ่งแม่งเน่าหมดแหละนะครับ อันเนี้ยเป็นข้อดีที่สำคัญมากๆในฝั่งของ YUM นะครับ แบบกระชับเลยนะครับ ในฝั่งข้อเสียนะครับ ข้อเสียข้อแรกที่ผมสังเกตเนี่ยคือเรื่องของ growth driver ครับ อ่า growth driver อันนี้ผมขอเขียนไวๆหน่อยแล้วกันนะครับ driver นะครับ driver คือแบบสิ่งที่มาทำให้ธุรกิจเนี้ยมันเติบโตไปได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านรายงานโดยส่วนใหญ่นะครับ เขาจะบอกว่าเฮ้ยตัว YUM เนี่ยมี growth driver ตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ก็คือตัวของ Taco Bell นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลองไปนั่งดูงบการเงินของเขาเนี่ย คุณจะเห็นว่ารายได้หลักๆของตัว YUM นะครับ มันมาจาก เค เอฟ ซี นะครับ แต่ว่ารายได้ที่เติบโตเร็วๆเนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากตัวของ Taco Bell Taco Bell ที่ในอเมริกาด้วยนะครับ ในประเทศอื่นเนี่ย Taco Bell ก็ไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ ซึ่งเขาเลยบอกว่าเออเนี่ย Taco Bell นะครับ เป็นหนึ่งในแบบ growth driver ที่ดีมากๆของ YUM ก็แปลว่า YUM เนี่ยเติบโตมาได้ดีก็เพราะ Taco Bell นะครับ ซึ่งถ้าเกิดฟังเดี๋ยวมันก็โอเคใช่ไหม แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองกลับกันนะครับ ผมมองว่าบริษัทที่มีหลายๆแบรนด์เนี่ย มันควรที่จะมีแบรนด์ช่วยๆกันทำมาหากินนะนะใช่ไหม แต่ว่าในฝั่งของ YUM เนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าแบรนด์ที่ทำให้ YUM เนี่ยมีการเติบโตที่ว้าวๆมาได้คนยอมซื้อหุ้นเขาเนี่ยหลักๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่า driver จากตัวของ Taco Bell ถ้าเกิดว่าไตรมาสไหนนะครับกลายเป็นไตรมาสที่ Taco Bell เนี่ยไม่ค่อย perform เป็นไตรมาสที่ Taco Bell ไม่ค่อยโตนะครับ ภาพรวมของ YUM เนี่ยก็อาจจะ drop ลงค่อนข้างเยอะก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมมั่นใจเลยว่าถ้ามีไตรมาสไหนนะครับที่ผู้บริหารเนี่ยออกมาพูดว่าเออไตรมาสนี้ Taco Bell แบบว่ายอดขายร้านเดิมไม่โตอะไรเงี้ยผมว่าไตรมาสนั้นอะงบอ่าตัวหุ้นของ YUM นะครับโดนลงโทษหนักแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลองไปอ่านข่าวตอนนี้นะครับคุณก็อาจจะเห็นว่าตอนนี้ Taco Bell ค่อนข้างดีอยู่นะครับอย่างตัวของเบอร์เกอร์เงี้ยอาจจะมียอดขายตกบ้าง เค เอฟ ซี มียอดขายตกบ้าง Pizza Hut ก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็นิ่งๆนะครับแต่ว่าตัวของ Taco Bell เนี่ยผู้บริหารเขาก็ออกมาบอกเลยนะครับว่า อ่ะถ้าให้พูดแบบไม่โม้นะครับจริงๆมันก็แอบโม้อยู่เขาบอกว่า เขาแทบไม่เจออาทิตย์ไหนเลยนะครับที่ยอดขายของ Taco Bell ตกนี่แอบขิงไหมครับแต่ก็ระวังไว้แล้วกันว่าในวันข้างหน้าถ้าเกิด Taco Bell ดับอาจจะไม่มีตัวอื่นมาช่วยเลยนะครับอย่าง เค เอฟ ซี เนี่ยมันก็แบบพยุงพยุงไปเรื่อยๆคุณเห็นว่า เค เอฟ ซี ในไทยขายดีนะครับเอาจริงๆอ่ะที่ประเทศอื่นๆอาจจะไม่ได้บูมมากขนาดนั้นนะครับอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอาจริง เค เอฟ ซี ขายไม่ค่อยดีที่อเมริกาผมก็ไม่ค่อยเห็นใครกิน เค เอฟ ซี เท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้คือตัวแรกนะครับเป็นปัญหาของ YUM ที่ผมมองเห็นก็คือตัวของ growth driver เนาะข้อเสียข้อที่สองเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียนะครับคือ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรของ YUM ที่มาเป็นแบบข้อเสียที่มันมี impact มากขนาดนั้นนะครับผมก็เลยให้คำว่า mid ไปแล้วกันนะครับ mid ในที่เนี้ยเวลาถ้าเกิดว่าผมใช้นะครับมันจะเป็นแนวแบบหุ้นที่ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะหยิบหุ้นสักตัวเข้าพอร์ตเนี่ยมันจะต้องมีจุดเด่นที่แบบเห็นได้ชัดเหนือกว่าชาวบ้านเขามาเลยนะครับเช่นแบบว่า Microsoft ก็อาจจะเป็นเรื่องของ moat นะครับลูกค้าหนียากอะไรเงี้ยในร้านอาหารเนี่ยผมหยิบ McDonald's เพราะว่าอะไรครับอ่ามันก็มีหลายเหตุผลใช่ไหมหนึ่งง่ายๆเลยก็คือตัวของ Margin เขาเนี่ยเยอะมากๆแทบจะเยอะที่สุดในตลาดของร้านอาหารแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของแบบความแข็งเมนูของเขาอะไรพวกเนี้ยจริงๆ McDonald's ไม่ได้ขายอาหารนะครับมันขายอาอาหารกันตายอ่ะมันขายแบบ ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยโพสต์ที่ผมเขียนล่าสุดนะครับก็คือจุดแข็งของ McDonald's อีกหนึ่งจุดเนี่ยคือมันสามารถเล่นเกมระเบิดเวลาได้ สมมุติว่า McDonald's เนี่ยอยากจะฆ่าร้านอาหารทุกที่ในอเมริกาเนี่ยเขาเล่นเกม dump ราคาเลยนะครับทุกร้านเนี่ยเจ็บหนักแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับตอนนี้ McDonald's ก็เล่นเกม value meal แต่ถ้าเกิดว่าถามผมว่าจะซื้อหุ้น YUM ทำไมเนี่ยอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าผมซื้อหุ้น YUM เพราะว่าเติบโตดีกว่า McDonald's ถามว่าเติบโตดีกว่าจริงไหมก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อหุ้นเติบโตเนี่ยคุณ ไปซื้อหุ้นแบบ Nvidia ไหมไปซื้อหุ้น Google ไหม Microsoft ไหมนะครับหุ้น เอ ไอ ไหมหุ้นแบบเทคโนโลยีล้ำๆไหมนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณลองมาดูงบการเงินของตัว YUM เนี่ยคุณจะเห็นว่าถึงแม้ว่าคนจะบอกว่าเป็นหุ้นที่เป็นร้านอาหารเติบโตนะครับแต่ว่ารายได้ของมันเนี่ยโตแบบ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าคนที่ชอบหุ้นเติบโตเนี่ยเขาไม่มาเอาหรอกหุ้นที่เติบโตแบบ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันมันมันไม่ใช่เวนั้นอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะงั้นถ้าไม่ใช่หุ้นเติบโตมาเป็นหุ้นปันผลไหมซึ่งปันผลของ YUM ตอนนี้ ได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันก็น้อยกว่า McDonald's นะครับหรือว่าน้อยกว่าอ่ะเป๊ปซี่อย่างเงี้ยเป๊ปซี่มันก็อาจจะไม่ได้เชิงร้านอาหารนะครับแต่มันก็ได้ปันผลที่เยอะกว่าถ้าเกิดจะหยิบปันผลเนี่ยก็เอาตัวอื่นก็ได้นะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดจะหยิบ YUM เข้าพอร์ตเนี่ยมันดูเป็นหุ้นที่แบบครึ่งครึ่งกลางๆไปหน่อยอาจจะมี choice อื่นที่ดูดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับหุ้น YUM นะครับก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะนานแค่ไหนแต่ก็อยากที่จะทำคลิปนี้ออกมาให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับหุ้นที่มาเป็นคู่เปรียบเทียบกับ McDonald's ได้ในอนาคตนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น เอฟ ซี หุ้นตัวนี้เนี่ยหรือว่าฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ยลองมาคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับว่าคุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจหุ้นตัวอื่นก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่สนใจหุ้นนอกนะครับก็ลองไปดูได้ที่ลิงก์ Dime ใต้คลิปนะครับเหมือนเดิมนะครับโหลดผ่านลิงก์นี้ได้หุ้นฟรีห้าสิบบาทกลับบ้านไปในปีนี้ยังได้อยู่แต่ปีหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อยู่ไหมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับหุ้นนอกนะครับหรือว่าอยากได้ เอ ไอ ไว้ช่วยวิเคราะห์การลงทุนลองไปดูได้ที่ Investing Pro ด้านล่างคลิปซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นลิงก์ที่ถูกที่สุดแล้วสำหรับใครที่สนใจจะลองใช้ Investing Pro ไปลองได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ